การใช้ฐานข้อมูลนะคะ ก็ใช้ฐานข้อมูลทุเรียน คลิกตรงนี้ไปที่ฟิลเตอร์ อ่า ไป fill เราอยากรู้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า มันมีปีเดียวอีกละ เดือน กรกฎาคม มันเริ่มแต่มิถุนายน มิถุนามีใครชำระมาแล้วบ้างนะคะเราก็จะเห็นละ จะมีอยู่นะคะที่ชำระค่าต้นทุเรียนมาแล้วนะคะ จองหนึ่งต้นชำระมาแล้วสามร้อยแล้วก็ชำระค่าบำรุงมาห้าสิบอันนี้ชำระมาสามร้อยเพราะฉะนั้นอันนี้ค่าบำรุงรวม ค่าบำรุงรวมตรงนี้ เราจะแยกออกไป เราจะใส่ไว้ที่ต้นฉบับอันเดียวนะคะ จะได้ไม่งง อ่ะ นี่คือวิธีการใช้งานคร่าวๆ แล้วก็ถ้ารายงานผลเราก็ต้องฟิลแบบนี้ แล้วไปใส่ทีละชีททีละชีท ซึ่งมันจะใช้เวลาเยอะมากเลยนะ